อ่ะนะครับก็ขอประกาศผลรางวัลก่อนนะครับสำหรับคลิปเมื่อวานเนาะ ก็เกมมาแปะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งเพื่อน อ่าใช่ นะครับเกม อาแปะไคเชียนวินเมื่อวานนะครับหนึ่งเท่าเราเลิกนะครับก็เดี๋ยวไปดูนะครับนี่ผมเอาลิงก์มาแปะแล้วนะ อุ้ยทำไมปากดำยังวะเพื่อน <laughs> แล้วก็กดสตาร์ทตรงนี้นะครับกดสตาร์ทตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวรายชื่อใครขึ้นมาคนนั้นจะได้รับรางวัลนะครับ เอ่อติดต่อ add ไลน์หาผมนะครับหรือไปกดที่คอมเอ้ยคอมเมนต์เลขใต้คลิปอะที่ปักหมุดไว้นะครับ ไปเลยไปเลยเต็ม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 ปุ๊บ ไอ้ธนพงศ์กอบ สุดยอดไปสูงจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อผมด้วยนะครับนะ ไปแล้วแค่นี้แหละที่จะประกาศเดี๋ยวไปเล่นเกมกันดีกว่ามันเป็นครับไป โอเคครับทุกคนครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่าน นะจ๊ะ ประกาศผลแล้วนะครับก่อนหน้านี้เมื่อกี้ใครที่ รู้ว่าเป็นชื่อตัวเองก็คอมเมนต์มาหากันหน่อยแล้วกันนะ <laughs> นะครับฝากกด subscribe ด้วย นะครับกดติดตามกดแชร์ได้ยิ่งดีเลยเพื่อนๆครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกลุ่มลัคกี้ไทม์ก่อน นี่ รอบเที่ยงนะครับเป็น ลุงสองพาเพลินแจ้งนะครับ นี่ เราไปแปะ ก็รีวิวในกลุ่มจะประมาณนี้ ใช่ไหม หลายๆคนก็เข้ามาเล่นกันนะครับนี่ อ่ะ ใช่ไหม แตกไม่แตกเขาก็จะมาลงกันในนี้นะครับไม่ว่าจะ เล่นเบ็ดไหนเล่นยังไง เกมอะไร ลงหมด นะครับ ก็อย่าลืมนะ คอมเมนต์แหละ นะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามแล้วชมความบันเทิงนะ เกือบลืมเกือบลืม <laughs> เอาไปครับ แปะวันนี้แปะต้องโดน เริ่มเบ็ดไหนดี อ่าเบ็ดนี้ก่อนแล้วกัน เริ่มจากน้อยๆนะครับ วันนี้วันเสาร์เราต้อง ใจเย็นๆชี้ๆใจเย็นๆ เออโอ้ยสวย อืม เฮ้ยง่วง <laughs> โง่จริงขนาดเที่ยงกูยังง่วงคิดดู นี่เป็นตอนเช้ากับตอนตอนกลางตอนเช้าแบบ เช้ารอบแรกอะจะง่วงขนาดไหน <laughs> นะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ อยากร่วมกิจกรรมนะครับ ห้าโมงเจอกันนะห้าโมงนะ แล้วก็ขอเมื่อวานประกาศผลไปแล้วนะครับต้นคลิปเมื่อกี้ ใครที่ ได้รับรางวัลก็คอมเมนต์หาผมด้วยแล้วกันเนาะ สำหรับใครที่อยาก อยากจะได้เนาะ คอมเมนต์ให้ทุกคลิปเลยเพื่อนๆครับ โอ้ยแม่ฉาบ อืม เบิร์ส เอาไปยี่สิบดีกว่า จะได้ซื้อทีเดียวเลย มามังกร โอ้ อู้ ฉาบเต็มแผง มา อืม อ้ายโอ้โหผ่านทุกคนครับมาสิบหกคูณสิบหกพอ โอ้โหมีแต่ซีดอุ้ยกับซีดอ้ายอย่างเดียวเลยนะครับ สวยดอกแรกคำนวณมาก่อน โอเคเออสวยๆหน่อย นั่นไงเต็มคอหนึ่งพันหนึ่งพัน เอออีกสิบสองหมุนก็คือกำไรล้วนๆนะครับ เบ็ดยี่สิบเรามันซื้อแค่ หนึ่งพัน ไง เนาะ ที่เหลือก็รับทรัพย์ อุ้ยขอคำนวณก่อน อุ้ย มาลูกเค โอ้โหมาตรงนี้ก็อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ก็ได้ทุกคนครับมาดีเปะมา กูบอกเลยแล้วกีตาร์รอบนี้ไม่ธรรมดาเลยมันครับ สี่พันสามร้อยแปดสิบ บาทเย็ดโดแตกหมื่น <laughs> โอ้โหโคตรสุดโคตรสุด เย็ดเค ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาททุกคนครับดูยอดรวมตัวนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบ บาทเหลืออีกสิบหมุน เออ เออว่าไงวัยรุ่นยาวไปยาวไป โอ้โหเอาซอสมาเอาซีอิ๊วมา สองร้อยห้าสิบหก บาทโอ้ยประทัดต่อเนื่องครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทลูกสิบไล่ไล่ไม่สามสิบสองบาทนะครับลูกคิวเต็มข้อตัวนี้สามร้อยแปดสิบสี่บาทยังไงเป็นเนาะ หนอ หนอ โอ้โหเสียดายแปะนี่ถ้าแปะมาเดี๋ยวโอ้โหถ้าแปะมาทุกคนครับ มายังไปต่อครับ ยังไปต่อครับ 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 เอ โอ้ยหกหมุน เจอีกเต็มข้อทุกคนครับโอ้โห อู้ไหลไหล ไหลโคตรโคตร ไหลโคตรโคตร lucky time รอบเที่ยง รีบเลยรีบเลย เฮ้ยกูจะบอกเขาทำไมวะแต่เดี๋ยวคลิปมันก็ลงดีเลยเองเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปประกาศในกลุ่มแล้วกันนะครับ เออ หมื่นสามแล้ว หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายขอแปะนอนเลย แปะนอนตรงนี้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 ด้านบนนี้ด้านบนนี้ แปะนอนนี้ <laughs> นอนมาแปะ ไฮโอ้โหไม่ได้ครับลูกทัส แม่งเอ้ย โอเคครับทุกคนครับอยู่ทำไม แบบนี้ขอเลิกแบบไวๆทุกคนครับ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทสำหรับการซื้อฟรีสปินรอบนี้นะครับหัก หนึ่งพัน เหลือ แปดพันแปดร้อย ดูยอดรวม โอ้โห โอ้โหทีเดียว เมื่อกี้เรา auto ก่อนนะ แล้วก็เราก็ซื้อ นะครับ แตกเลย สิบหกคนสิบหกด้วย โอ้ สุดยอด ใครจะไปต่อก็ไปนะครับพอแล้ว แค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับทุกคนครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวห้าโมงเจอกันนะครับสำหรับกิจกรรมเนาะ ไปคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอ้โอ้ my god พอพอแค่นี้แหละเพื่อนๆครับ ไปเลยครับสวัสดีครับ